ในชานสี่ระมัดระวังขบวนรถด้วยนะครับ ในชานชาลาที่สี่
นี่ลังเลว่าจะเข้าหัวลำโพงเหมือนกันแต่ขี้เกียจแล้ว
ระมัดระวังขบวนรถด้วยครับ
วันนี้ทั้งวัน
สีสวยสีเดิม
<laughs> ใช่
รอให้รถเร็วสายเหนือ เด่นชัยกรุงเทพหยุดนิ่งก่อนนะครับขบวนที่112จะเดินทางเข้ากรุงเทพนะครับรอให้รถเร็วเด่นชัยหยุดนิ่งก่อนครับ โปรดทราบที่นี่ชุมทาง Bangsue ที่นี่ชุมทาง Bangsue ผู้โดยสารจะลง Bangsue สัมภาระสิ่งของนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยครับ ชานชาลาที่4รถเร็วเด่นชัย112สิ่งของและสัมภาระอย่าหลงลืมนะครับตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนจะลงจากรถหากหลงลืมจะเกิดการสูญหายได้สถานีต่อไปสามเสน ส่วนในชานชาลาที่2ระมัดระวังรถด่วนตรังขบวนที่83ด้วยนะครับ
ใกล้นอนแล้ว
ผู้โดยสารที่จะเดินทางไปลง บางบำรุ ศาลายานครปฐมบ้านโป่ง
โหฟ้าสวยเลยพี่
ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินบางสะพานใหญ่ชุมพร
ใช่กำลังดีอะ
ชัยยาสุราษฎร์ธานีนาสารบ้านซ่องคลองจำดีชุมทางทุ่งสงห้วยยอดปลายทางตรัง ซื้อตั๋วแล้วยืนรอชานสอง ยังไม่ซื้อตั๋วรถด่วนตรังซื้อตั๋วช่องจำหน่ายตั๋วก่อนนะคะ ไม่เข้าใจตั๋วหรือขบวนรถให้สอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับสัมภาระของท่านอย่าหลงลืมจะขึ้นจะลงจากรถตรวจสอบให้เรียบร้อย มาส่งญาติไม่ต้องขึ้นไปส่งบนรถ อย่าขึ้นลงโดยใช้บันไดเป็นที่โดยสารรถเร็วเด่นชัยยอจาก Bangsue แล้วครับ อย่าชะโงกศีรษะออกนอกชานสองรถด่วนตรังกำลังจะเข้าเทียบ
มารอถ่ายในน้ำนะ ถ่ายคลิปส่งแอดมินบ้านโป่งเลย
<laughs> ตามสบาย
ครับวันนี้เราก็จะมาส่งแอดมินนะครับช่องบ้านโป่งสเตชันนะ พี่เติ้ลของเรานะครับผมจะเดินทางกับขบวนด่วนตรังนะ83อันต้อม4120นะเครื่องแคป
คันที่ 6 หน้าห้องประชาสัมพันธ์ตู้
ก็มีผู้โดยสารขึ้นรถ
6 รอให้รถหยุดนิ่งก่อนนะครับคันที่
จำนวนมากนะครับผม
6 หน้าห้องประชาสัมพันธ์ คันที่ 7 จะอยู่บริเวณห้องตั๋วคันที่ 7 ดูตั๋วดูป้ายดูเลขที่นั่งดูสัมภาระก่อนจะขึ้นรถอย่าหลงลืมตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนขึ้นรถด่วนตรังนะครับ ไม่มั่นใจตั๋วรีบสอบถามเจ้าหน้าที่ก่อนจะขึ้นรถด่วนตรังขบวนที่ 83
ไปแล้วโชคดีครับ
ครับพี่เติ้ลสวัสดีครับพี่
รถด่วนตรังเมื่อออกจากบางซื่อแล้วจะหยุดรับผู้
สวัสดีครับ
ผ่านบ้านโป่งนะครับ
โดยสารสถานีบางบำรุ ศาลายานครปฐมบ้านโป่ง ราชบุรีเพชรบุรีหัวหินบางสะพานใหญ่ชุมพร ไชยาสุราษฎร์ธานีนาสารบ้านซ่องคลองจันดีชุมทางทุ่งสงห้วยยอด ปลายทางสถานีตรัง สัมภาระสิ่งของอย่าหลงลืมตรวจสอบให้เรียบร้อยก่อนจะขึ้นรถนะครับหากหลงลืมจะเกิดการสูญหายได้
กะเพราไก่ครับ เข้าเลยครับ
ครับอย่าขึ้นลงโดยใช้บันไดเป็นที่โดยสาร
ดูวุ่นวาย
รถด่วนตรังออกจากบางซื่ออยู่รับส่งผู้โดยสารบางบำรุต่อไปครับ
เดินทางปลอดภัยนะพี่
ขอบคุณครับโชคดีฮะ
ไว้เจอกันครับ เราไปแล้วนะ